สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มาจากมื้อนี้นัดได้แกงหน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดดำ เห็ดดำฝรั่งแล้วก็มีเห็ดเฟืองนำจ้ะแล้วก็ผักชะอมแต่ว่าก็เปื่อยๆล่ะค่ะเพราะว่านัดซื้อแบบเป็นขวดมาเนาะค่ะแบบ เขาเจ้าแบบอันนี้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็มาเหมือดใส่กับเห็ดดำที่นัดไปเก็บปีที่แล้วนะคะก็แช่แข็งไว้ก็เหลือแค่นี้ล่ะค่ะเบิดแล้วบัดนี้บ่มีเห็ดกินละจ้ะ <laughs> มาจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะ ก็มีบ่มีผักเลยจ้ะกับข้าวจานเดียว <laughs> แล้วก็มีองุ่นค่ะผลไม้แล้วก็ เชอรี่ค่ะ นะจ๊ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ เห็นเชอรี่แล้วคึดอยากจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ หวานอมเปรี้ยวน้อยๆเชอรี่ อืมแบบ มาจ้ะข้าวจานหน่อยนึง แซ่บๆนำกันจ้ะ กินเพิ่มพลังจ้ะก็อาการน่ะก็ดีขึ้นแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าก็ยังเพลียๆอยู่เพราะว่า อ่างานหลายค่ะพี่น้องงานยุ่งคักจ้ะมาจ้ะแซ่บๆนำกัน แกงหน่อไม้กับข้าวสวยจ้ะบ่ได้มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีแต่บ่ได้อ่านึ่งบ่ได้หุงจ้ะ อืม แกงพอเจาะ น้ำพอเจาะ สด คือว่า สดเนาะ แซ่บ เห็ดดำนี่มันหวานนะจ๊ะพี่น้องหวานกรอบ แกงแซ่บ แซ่บ มาเด้อจ้ะ ขอกันนะก็จ้ะ เห็ดเฟือง อืม แซ่บ กินหอนๆแล้วจะเฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดเสร็จก็กินเลย ฮ้อนฮ้อน แดดฮ้อนคัก ตักถึงลูกโดด แซ่บ ครับ อืม เจ๊ แกงนี่บ่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ แต่มันของหวาน หวานหน่อไม้หวานเห็ด เห็ดดำนี่ คุณสาพาไปหาเด้อจ้ะ คุณสาพาไป ก็ไปพ้ออยู่กลุ่มสองกลุ่มก็ได้มา เฮ็ดกิน ก็ได้มาหลายอยู่จ้ะ มันนี่ก็เลยเก็บแบบถนอมอาหารไว้ถ้ากินยามคิดอยาก ก็เบิดแล้วจ้ะเนี่ย อันนี้คือแพ็คสุดท้าย <laughs> สดน้ำไม่แห้ง แซ่บๆ ถ้าเห็ดดำน่ะถ้าเก็บมาใหม่ๆแล้วเฮ็ดกินใหม่ๆนี่แฮ่งแซ่บเลยจ้ะ มันสิหวานกรอบแซ่บ แช่แข็งก็ยังแซ่บเลยจ้ะเอามาแกงอีก อืม ยำลูกโดด เผ็ดเผ็ด อ่า ลูกโดดเป็นหน่วยเลย แบบว่ามันเอ่อซ่อนอยู่ในเนี่ยจ้ะเวลานัดตัก ทั้งเผ็ดทั้งหนทั้งแซ่บ มาจากผลไม้ต่อ <coughs> เชอรี่ แซ่บๆ บางลูกก็หวานฉ่ำ บางลูกก็เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน อืม แซ่บๆนั่นนี่ เปรี้ยวอมหวาน มันแบบบ่จืดนะคะเปรี้ยวอมหวานได้ได้รสชาติของเขาค่ะ กินองุ่น อืม องุ่นไร้เม็ด องุ่นหวาน บางลูกก็เปรี้ยวนิดๆแต่ส่วนมากหวาน มันก็ประมาณนี้ จ้าก็อิ่มละค่ะแซ่บหลายค่ะแต่เกิดว่ามาคลิปนี้จะได้กับฝากเป็นกำลังใจนะในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดเอาลงจ้าสำหรับมื้อต่อขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ